น้ำลงไปแล้ว ทีนี้รังจะตามไปนะครับ รอบเดียวไม่หมดหรอกครับ ก็รอบละถัง ถังแรกก็น้ำถังที่สองก็รัง รังมันใหญ่นะครับรังใหญ่จริงรังนี้ ใช้ได้เลย โอเคครับผม เดี๋ยวโรย ลมเย็นครับวันนี้ ไม่ร้อนเท่าไหร่ดีฮะ ลมเย็นลมเย็น ดูดิลมโกรกตลอดเลยนะครับบนเขา ข้างบนเนี่ยลมเย็นครับผมพี่ก็บอกข้างบนลมมันเย็นเย็นจริง ไปแล้วไปแล้ว นี่ก็เป็นต้นไทรนะครับผม ลูกไทรเนี่ย นะครับไทรป่า โอเคครับ เรียบร้อยครับ ดูครับ หัวน้ำ ลามคอนเลยครับ น้ำงามครับรัง โอ้โห สวยครับ อ่ะสองรังครับวันนี้ เดี๋ยวตัดรังนี้ลงแล้วหัวน้ำสวยมาก